ครับสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม YouTube บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ กันยายน 2567 นะครับ ก็ มี Yamaha PSR S750 กับ 950 เข้ามาอีกอย่างละเครื่องนะครับ สภาพตัวนี้ก็สวยงามนะครับ 90% นะครับ เดิมๆนะครับ
กินมึงเอาไปทั้ง
ครับดูได้เลยนะครับผม พร้อมเสียงแซมและจังหวะนะครับ พร้อมลงให้นะครับผม เสียงแซมจังหวะแล้วก็มีกระเป๋า จากทาง Yamaha นะครับ
ส่งคลิปนี้มา
เสิร์ฟไปให้ด้วยนะครับผมพร้อมใช้เลยนะครับ สนใจกิ้งก้างมานะครับ 065 112 5849 06 081 477 4275 นะครับ กับ Yamaha PSR S750 นะครับ สวยงามน่าใช้นะครับตัวนี้นะฮะ ตอบโจทย์คนรักดนตรีแน่นอนนะครับผม รองรับจังหวะเสียงแซม แซมกองสดกองรถแห่นะครับกอง CMC กองเพลิน เสียงพิณเสียงแคนเสียงซอ เสียงแซกสะบัดกีตาร์ลำ YC ออร์แกน D50 เสียงเอฟเฟกต์ และจังหวะไทยลาวนะครับ มีพร้อมไม่หมดว่าจะเป็นโบเลโรสามช่าบีกิน จังหวะเพลงช่วยเล่นอย่างเงี้ยครับ พร้อมใช้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Yamaha PSR S750 นะครับ เป็น ท็อปฮิตกับ 950 นะครับ ท็อปฮิตมือ 2 นะครับ สนใจกิ้งกลางมาได้นะครับผม 065 112 5849 บริการส่งทั่วไทยนะครับ ต่างประเทศก็ส่งให้ได้นะครับ กิ้งกลางมาครับ มาคุยกันครับผม หรือว่ามีเครื่องอยากจะ turn ก็ มาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไลฟ์สดเหมือนเดิมครับผม